ยังไงครับ
พูดถึงซีรีส์เรื่องเราก่อนชื่อเรื่องว่า
สวัสดีค่ะ ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
อ่า เป็นไง
สยาม
เป็นไงบ้างกับการกลับมา ดังของทั้งคู่จาก Pit Babe แล้วมาเรื่องนี้
ก็สำหรับเรื่อง Pit Babe ตัวคุณพีก็ไม่สมหวังนะครับ แต่เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามนะครับว่าแบบความรักของพวกเราทุกคนเป็นยังไง ครับ
เป็นไงบ้าง
จริงๆก็ ดีใจครับที่แบบว่าเรื่องนี้มันก็เป็นการพลิกบทบาทในวงการบันเทิงครั้งสำคัญของนัทด้วยจริงๆครับแล้วก็บวกกับว่าคือด้วยตัวเรื่องตัวนิยายเองเนี่ยเขา ผมมีคนชื่นชอบเยอะอยู่แล้วด้วยเราก็แอบมีความกดดันอยู่เหมือนกันครับ
แต่ละคนในเรื่องรับบทเป็นอะไรกันบ้าง
ครับก็ นัทสุพนันท์นะครับรับบทเป็นปรินซ์แล้วก็คุณวรเดชครับ
ครับผมปิงโอบนิธิครับรับบทเป็นหม่อมโกศลครับ
ครับเอตันธนากรครับรับบทเป็นคเชเช
ครับป๊อปครับรับบทเป็นบรรจงครับ
ครับลีครับรับบทเป็นเจมส์ครับ
ท่านขุนในเรื่องนี้มันสวยที่สุดสวยยังไงกันนะ
มันก็สวยอย่างนี้แหละคุณพี่มันสวยยังไงล่ะ
เพราะดูจาก teaser แล้วสนุกตั้งแต่เริ่มเปิดเลย เล่าการถ่ายทำเรื่องเราน่าจะสนุกมาก
ขอบคุณมาก โอ้คือ ตอนถ่ายเนี่ยเอาจริงๆนะแบบเรื่องเนี่ยต้องบอกตรงว่ายังไม่ได้เวิร์กช็อปแล้วก็บวกกับว่าตัวขุนวรเดชเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ energy คุณปรินซ์แล้วคุณวรเดชเนี่ย energy เขาสูงมากเขาจะแบบปรูดปราดปรูดปราดตลอดเวลาเราก็ต้องแบบ เหมือนเราต้องออม energy ไว้ล่วงหน้าเลย เก็บ energy ไว้ล่วงหน้าเพื่อมาใช้กับแบบทุกซีนในแบบการถ่ายทำแต่ว่าที่เห็นทุกคนแบบฮือฮากันก็น่าจะเป็นแบบ love scene หรือเปล่า เพราะว่าเราแบบ เปลี่ยนผู้ชายไป
เปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อย เราก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เป็นหนุ่มเพย์บอยเหมือนกันในส่วนนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกในที่ทุกคนเห็นใน teaser ผมดีใจมากที่ผมได้แบบมีโอกาสแบบฟันดาบ คือแบบ เฮ้ยครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสฟันดาบแบบเป็นนักดาบ ดีใจมากครับ ส่วนเรื่อง love scene ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา ก็ มีเขินมีรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ พยายามแบบว่าทำตัวให้สบายแล้วก็ ปล่อยไปตามบทบาทแล้วก็สถานการณ์ตรงหน้า ซึ่งพี่นัทเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้เล่นที่รับส่งกับเราได้ดี
ก็บทบาทเขามากไหมเพราะว่าเราต้องเล่นเป็น พีเรียดเนาะ
ครับก็คิดว่าน่าจะท้าทายพวกเราทุกคน แล้วพวกเราทุกคนก็น่าต้องทำการบ้านกันเยอะ แล้วก็ต้องโดยที่ตัวผมเองหรือว่าแม้แต่พี่นัทหรือแม้แต่ทุกคนต้องออกกำลังกายนะเพราะในเรื่องเดี๋ยวจะมีถอดเสื้อเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นแน่นอน
ความเป็นมาก
ครับผม
กับเรื่องนี้
ก็
วัน
ถ้าพูดสำหรับตัวบรรจงก็ค่อนข้างท้าทายมากๆครับสำหรับตัวป๊อป แล้วก็เทียบกับตอนสมัยพี่เบฟอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเจ้าวินเนอร์ก็จะมีความเหมือนหัวร้อนพุ่งแต่พอเป็นบรรจงเนี่ยจะเป็นฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบความสงบถ้าเทียบง่ายคือน้ำกับไฟ แล้วก็ ถ้าช่วงถ่าย trailer เนี่ยรู้สึกสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การเอาชีวิตรอดในเรือ เพราะว่า
อันนี้คือแบบ
คือพูดจริง ๆ ว่าเราถ่ายบนเรือจริง ๆ แล้วกล้องก็อยู่ไกลจากเรามากเราสองคนก็คืออยู่บนเรือ แล้วเราต้องแบบ คือมันจะมีmovement บนเรือที่แบบเราต้องขยับไปหาพี่นัทนู่นนี่นั่นเราสองคนก็จะแบบคือไม่ล้มนะ ซึ่งก็คงเป็น part ที่รู้สึกว่าท้าทายที่สุดนะ moment นั้น
แต่ลีนี่ต้องถอดเสื้อทั้งเรื่องเลย
ถอดเสื้อเรื่องเรื่องนะก็ต้องบอกว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ต้องอาจจะเข้ายิมทุกวันเลยนะเพราะว่าจากที่ดูการ์ตูนมาท่านขุนเนี่ยเป็นคนที่ล่ำบึกคือเราต้องแบบต้องเล่นให้มันใหญ่มากขึ้นแล้วก็ มันต้องล่ำจริงอ่ะต้องปกป้องคนที่เรารักจริงๆอ่ะเนาะมันต้องตัวใหญ่แล้วทีนี้ความกังวลของตัว ไอ้ตัวเจนก็มีความกังวลเรื่อง
เสียงไม่ได้เสียงไม่ได้ลูกอีก เสียงไม่ได้
ตั้งแต่แรกเนาะ
อีกที กับทั้งหมดที่จะต้องถอดเสื้อ
อ๋อก็
รับ
ใช่ครับก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ต้อง อะไรนะ
ไอ้พูดดัง
ดัง
อาลีครับตรงกลางเลยก็ได้ลูก
โอเคฮัลโหลได้ยินไหมครับ1 2 3 test test ครับ
อีกทีนึง
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันแล้วครับเพราะว่ามีเวลาไม่มากพอแล้วก็ตัวอย่างเจดเนี่ยก็ต้องแบบเป็นคนที่ล่ำบึกเราก็ต้องแบบป้องกันคนที่เรารักมากที่สุดครับก็ต้องแบบอยากให้มัน สม character มากที่สุดครับผม
ความยากของคนนี้จะต้องรักนายมาก
ไอ้นั่นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือการพูดภาษาอีสานนั่นเองซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าอีสานเนี่ยมีทั้งอีสานเหนืออีสานกลางอีสานใต้อะไรพวกนี้ซึ่งที่ผมดู teaser มาหลายคนบอกผมว่าอีสานเหนือก็คืออีสานเหนือ ใช่ครับ
มีชีวิตทั้งวันคือต้องอยู่ภาษาอีสานเลย
ถูกก็ตอนนี้ดูแต่ไทยบ้านเลยฮะ
ครับก็ รู้สึกว่า มีซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากเลยก็คือที่ผมเล่นกับพี่นัทครั้งแรกเลยนั่นคือวิ่งหนีโจรใช่ไหม
วิ่งหนีโจร
เรียกว่าโจรเขาจะมาลอบเข้าผมมา แล้วเราก็ค่อนข้างรักพี่นัทนะครับผลักพี่นัทไปเลย รักรักครับ นั่นแหละครับแล้วก็ เต็มตัวกันนะ ขอโทษครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
ครับก็ ขอฝากด้วยนะ อะไรนะครับ
มันก็พูดยากมันเรื่องความสวยป่ะ
แล้วท่านขุนยุคนั้นเป็นยังไงครับสวยสวยยังไง
คือด้วยความที่มันเป็นย้อนกลับไปนะครับแบบ อะไรที่อยากจากที่เห็นจากใน teaser เนาะอะไรที่แบบว่าเราสามารถจะแบบ เอามาประดิษฐ์ประดอยได้ มันก็จะแบบว่ามาช่วยเสริมจริตในความสวยของความเป็นท่านขุน
อย่างลุคครับลุคในซีรีส์ที่คิดว่าตัวอย่างมันมีหลายคนที่แบบ ลุคกันแล้ว อย่างส่วนตัวเรามีเตรียมความพร้อมในเรื่องการ
มันมี comedy อยู่ด้วยในเรื่องอ่ะ
มันมี comedy
โอ้แต่เอาจริงๆอ่ะตอนที่แบบเล่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ คิดแล้วจริงๆนะส่วนตัวนะยังแอบกังวลอยู่ว่า คนดูจะชอบหรือเปล่าจะขำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่พี่โอ๋ผู้กำกับด้วยเขาจะมีแบบว่า brief เหมือนพี่โอ๋เขาจะมีแบบภาพในหัวที่ชัดอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็พอออกมามันก็ อย่างที่ทุกคนประทับใจ
ท้ายฝากกับแฟนๆเลยค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ต้องขอฝากด้วยนะครับสำหรับ ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดครับ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอน